สวัสดีครับผมพบกับธนะชัย สุนทรอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาแล้วนะ iPhone 11 ที่ผมเกริ่นไว้นะครับผม ดูนะครับลูกค้าสวยจัดนะครับ นี่นะครับลูกค้า ไม่รู้ว่าแสงมันได้หรือเปล่าแสงมันน่าจะได้อยู่เนาะนี่นะครับ สวยมากนะครับผมดูเครื่อง นี่นะครับเป็นเครื่องไทยนะครับผมเครื่องแทบไม่มีรอยนะครับผม เครื่องไม่มีรอยดีกว่าอย่าบอกว่าแทบไม่มีรอยนะครับเอาบอกว่าอ่ะ99 99 10 98% แล้วกันอีก 2% ให้มันหาเอาว่ามันอะไรหายไปนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยมาก นี่ครับผม สภาพน้องสวยจริงๆ นะครับการทำงานปกติทุกอย่างนะครับลูกค้า เสียงดังฟังชัดนะครับไม่ติด iCloud นะอันนี้ iCloud ผมเดี๋ยวผมจะออกให้นะครับผม แล้วก็ เกี่ยวกับนะครับนี่นะครับผม iPhone 11 โมเดล TH นะครับข้อมูลเครื่องและกล่องตรงกันหมดเลยนะครับ64นะครับผม64 กิก นะครับผมแล้วก็ IMEI นะครับผม 488437 นะครับผมตรงนะครับข้อมูลเครื่องและกล่องทั้งหมดนี้นะครับผมตรงกันหมดเลยนะครับผม คือเครื่องพร้อมกล่องนะครับผม นะครับ การใช้งานปกติดีทุกอย่างนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับสแกนหน้าปุ๊บ นี่นะครับติดแล้วนะครับ นี่นะครับ คือไวจัดนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับทูโทนนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการซ่อมใดๆนะครับผม แล้วก็นี่ลูกค้าครับผมดูสุขภาพแบตนะครับ ทีเด็ดเลย สุขภาพแบต 94% โอ้โห ยังเยอะนะครับผม สุขภาพแบต 94% ครับโอ้โหลูกค้าดู นี่นะครับ เครื่องนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 16,500 บาทรวมส่งนะครับคนไหนที่สนใจนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับมีอะไรที่ต้องได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับที่ลูกค้าจะได้ ก็มีกล่องแล้วก็มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จนี่น่าจะอ๋อตรงนี้มันแตกหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรมันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ สายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์แท้นะครับผมอุปกรณ์แท้นะครับผมขาดแค่หูฟังนะครับผมราคานี้คือแบบ สภาพราคากับสภาพนี่คือแบบคุ้มจัดนะครับผมลูกค้า 16,500 รวมส่งนะครับผมนี่นะครับผม สภาพน้องสวยมากนะครับผม สภาพน้องไม่มีรอยเลยนะครับผม นี่ครับ มีฟิล์มหน้าหลังเรียบร้อย ลูกค้าจะไปติดไปแกะไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ก็ได้นะครับผม แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับผม เครื่องไทย 64 กิก ราคา 16,500 บาทรวมส่งนะครับ สภาพนางฟ้ามากนะครับผม นะครับ คนไหนที่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับผม